Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana amrana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. อะไรวะคือ ไม่ยังหวังดังแรง
Good.
Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi katanya pula Syekh Zarruq itu, nah, le le ha, dia kau lau, nah, dia kau iklau, nah, Syekh Zarruq, nah, kau apa lah asal barang yang mengubatkan penyakit nafsu itu dan menyucikan dia ke nafsu daripada kejahatannya, kejahatan nafsu, lima perkara ini.
Hmm.
Nah, Syekh Zarruq dereng topai lawa asai ke ton kong sing tidak saya โรค nafsu นะ อาศัยสิ่งที่จะมาใส่ยามารักษาโรคโรค nafsu ใส่ยานี่คือรักษานะและอาศัยที่จะอาศัยของสิ่งที่จะมาทำให้สะอาดกับ nafsu dan menyucikannya atau pada mengubatkan. Nah, asal barang yang menyucikan dia ke nafsu daripada kejahatannya, kejahatan nafsu, lima perkara ini, ha perkara ini lah. อาศัยต้นฉบับของสิ่งที่จะมารักษาโรค nafsu และอาศัยของสิ่งที่จะมาทำให้สะอาด nafsu จากความชั่วของมันคือห้าประการนี้ Pertamanya หนึ่งมัน iaitu meringan-ringan akan maidah ทำให้เบากับกระเพาะ นะ perut กระเพาะที่นี้ไม่ถึง perut ท้อง ถ้าให้เบากระเพาะถ้าให้เบาท้อง ต้องคือให้เบาให้เบา นะกระเพาะต้องคือให้เบาท้อง Dengan sedikit makan โดยการกิน กินหน่อย นะ sedikit makan นะกินหน่อย Daripada yang halal จากสิ่งที่ฮาลาล กินสิ่งที่ฮาลาลนั่น กินให้หน่อยหรอก นะ ถึงสองชามสามชามนี่หน่อยมาก อ่านะ มากเลยนะสามชามน่ะมากนะ กินหน่อยกินกินสักชามมันไม่ใช่ชามพูดเรานะ นะกินชามหนึ่งไม่ใช่ชามพูดเราชามพูดถือว่ามากเพราะว่าชามพูดนะบางทีใช้ได้ถึงสองชาม นะนะชามเอียดใช้ได้สามชาม ชามพูดนะ อ่านะ คือเราจะรักษานับสู้ของเรานี่ จะใช้ยานับสู้ของเราจะทำให้สะอาดนับสู้ของเรานั้น ต้องกินหน่อย Daripada yang halal จากสิ่งฮาลาลนั่นแต่ว่า แต่สิ่งฮาลาลมันถึงหน่อยกับเรา อ่านะ Dan keduanya adalahประการที่สอง เราจะใช้ยานับสูรักษานับสูหรือว่าทำ นับสูให้สะอาดนั้น Kembali kepada hukum Allah ต้องกลับไปยังฮุกุมของ Allah Daripada, daripada tiap-tiap suatu จากทุกๆสิ่ง Yang ia nafsu itu ที่เราจะของเอียวกับนับสูนั่นเลย ที่มันพาว่านับสูอีกตัวนั้นที่เราจะของเอียวเลย คือจะต้องกลับไปหาฮุกมของอัลลอฮ์จากทุกๆสิ่งที่นับสูนั้น menyerukan kita kepada memperbuatkan dia. Nafsu ที่นับสูนั้นมันเรียกร้องเราให้ไปทำสิ่งนั้น Dan melentangkan dia kepada hukum Allah. และเอามาเสนอ สิ่งนั้นนั้น kepada hukum Allah ต่อฮุกมของ Allah ประการที่สองคือ ต้องกลับไปยังฮุกมของ Allah จากทุกๆสิ่งที่นับสูของเราเรียกร้องเราให้ไปทำ อ่านะ นั่นคือเอานำมาเสนอ กับฮุกมของ Allah นำเสนอสิ่งนั้นกับฮุกมของ Allah ว่าสิ่งนี้นั้นฮุกมของ Allah ยอมไหม อ่านะ สิ่งที่นับสูของเราเรียกร้อง อารมณ์ของเราอยากจะทำ สิ่งนี้ตัวทำไหม อ่า Maka jika tidak mengapa, tak หากว่าเราเอามาเสนอแล้ว ก็ฮุกมของอัลลอฮ์ทราบว่าไม่เป็นไร ฮุกมไม่ได้ห้ามที่ dapatlah kita menurutkan seruannya ได้ได้เราติดตามการเรียกร้องของนัฟสู ตามได้ในเมื่อเราไปเอาไปเสนอกับฮุกมของอัลลอฮ์ว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดอะไร ทำได้นะ Dan jika tidak harus และถ้าหากว่าไปเสนอกับฮุกมของอัลลอฮ์ นะ ฮุกมของอัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนั้น สิ่งนั้นสู่เรียกร้องเรานั้นเราไปนำเสนอกับฮุกมของอัลลอฮ์ว่า ยินยอมหรือไม่ไม่ยินยอม Maka janganlah diturutkan dia padanya ดังนั้นอย่าไปตามการนับสู้ padanya อ่านะ pada suatu hari dia ni pada membuatkan dia ni คืออย่าไปตามในการ อ่าอย่าไปตามนับสู้ในการทำ ในเมื่อเราไปเสนอกับฮุกมของฮุกมของอัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ตะอาลาไม่อนุญาต อ่านะ อ่าเราตามไม่ได้ แต่นำสิ่งนั้นนั้น เรานำไปเสนอกับฮุกมของอัลลอฮ์ นะ ไม่คือ ฮุกมของอัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามอ่าเราตามได้ อ่านะ เหมือนกับเรากินของร้อยเนาะ การเรากินของไม่ร้อย นับสู้เราเดี๋ยวนี้ชอบของร้อยใช่ไหม ชอบของร้อย ของร้อยนี่นี่ อ่า ฮุกมของตัวห้ามไหม ร้อยเพราะอะไรเพราะว่าไปใช้สิ่งที่ตัวห้ามห้ามไม่ได้ อ่านะ อ่าร้อยเดี๋ยวนี้ คำพูดเราชอบของร้อยแต่ก็มาตัวหันไม่ห้ามที่ของนี้ อ่าไม่พึง อ่านะ Dan ketiganya และ ประการที่สาม นะที่เราจะอะไร อ่ารักษานัฟสูแล้วก็ทำให้นัฟสูของเราเกลี้ยง อ่า Melawankan nafsu itu คือต่อสู้นัฟสูนะ Jangan muafakat akan dia อย่าไป pakat กับนัฟสู Dan jangan bersetuju dengan dia และอย่าไปร่วมกับนัฟสู Pada tiap-tiap pekerjaan ในทุกๆการงาน yang kita takut jatuh padanya การงานที่เรากลัวจะตกในการงานนั้นนะ yang kesemaran อ่าไว้ตก ในสิ่งที่ว่าคลางแคลง Yang kesemaran kita ที่ว่าเรากังแข่ง pada harusnya ในเรื่องฮารุของสิ่งนั้นเรากังแข่งนี้ไม่รู้ฮารุหรือไม่ฮารุอ่านะให้เราละวันนับสู้เนี่ยอย่าไปตามกันอย่าไปลุ่งกับการนับสู้นะในทุกๆการงานที่ว่าเรากลัวว่าจะตกในสิ่งที่กสมารันสิ่งที่ว่าเราคลางแคลงในเรื่องฮารุหรือไม่ฮารุถ้าเราคลางแคลงไม่รู้ฮารุหรือไม่ฮารุอย่าไปตามกันนับสู้ Dan keempatnya และประการที่สี่รักษานัฟสู ตัวให้สานัฟสู adalah ia banyakkan mengucap istighfar. จำเป็นและia seorang banyakkan mengucap istighfar ต้องมากให้มากในการกล่าวอิสติฆฟาร Astaghfirullahalazim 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, istighfar kepada Allah. Nah, istighfar kepada Allah. ขออภัยโทษต่อ Allah serta banyak mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. ทำได้มากในการกล่าวศอลาวาตให้แก่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม di dalam khalwat ในเวในที่ปราศจากคน atau di dalam perhimpunan หรือว่าในที่ที่รวมคนนะให้กล่าวศอลาวาตให้แก่นบีมากนะในที่ที่ไม่มีใครและกันในที่ที่อยู่ร่วมกับเพื่อนในที่คนมาก Dan kelimanya adalah ประการที่ห้าเราต้องการรักษานัฟสูและก็ต้องการให้นัฟสูของเราเกลี้ยง Bersahabat dengan orang yang menunjukkan dia atas jalan yang menghampirkan dia kepada rahmat Allah. ต้องเป็นเพื่อนกับคนที่ชี้แนะกันเดียวกันสลังคนที่ชี้แนะเราได้เป็นเพื่อนคนนั้น Atas jalan yang menghampirkan dia kepada rahmat Allah. เป็นเพื่อนกับคนที่ชี้แนะเราได้บนหนทางที่ทำให้เราเนี่ยก้าวไกลกับrahmatของ Allah ก้าวไกลความเมตตาของ Allah คนที่ชี้แนะเราให้เราเข้าใกล้อ่านะชี้แนะเราได้ให้เราเข้าใกล้กับความเมตตาของ Allah เราต้องเป็นเพื่อนกับคนนั้นนะ Dan redanya และให้ทำให้เราเข้าใกล้กับความพอพระทัยของ Allah. Dan menunjuk atas segala suruhannya Allah และเป็นเพื่อนกับคนที่ชี้แนะบนทั้งหมดสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ daripada pekerjaan ibadat จากการงานอิบาดัต dan lainnya และก็อื่นจากนั้นคนที่ชี้แนะได้อ่านะบนทั้งหมดสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ Yang ni bersahabat dengan orang yang menunjukkan kita หมายความว่า ให้เราเป็นเพื่อน กับคนที่ชี้แนะเรา akan jalan yang menyampaikan kepada keredaan Allah กับหนทางที่ทำให้ถึงไปยังความพอพระทัยของ Allah เป็นว่าคนนั้น เพื่อนก็ชี้คนที่ชี้แนะเราได้ นะ กับหนทางที่ทำให้เราถึงไปยังความพอพระทัยของ Allah อ่านะ คือคนเราเนี่ย เรื่องเพื่อนสำคัญมาก อ่า สิ่งที่เราทำ ของเราไม่เป็นนี่นะ พอไปเข้าเพื่อนที่ อ่า ที่เลว เพื่อนที่ไม่ดีก็เราก็เป็นเหมือนกัน เราหลักไม่เป็นไปเข้าเพื่อนหลัก หลักเป็น เมาไม่เป็นเขาก็เพื่อนเมาเมาเป็น บาเมียไม่เป็นบอกเขาเพื่อนบาเมียบาเป็น อ่า สำคัญอย่างเพื่อน นะมันยังไม่เป็นก็เราเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเขาไม่ยังแข็งเขาไม่ยังเป็น ไม่บวชเราไม่ไก่บวชแต่พอไปเล่นกับเพื่อนบวชนะบวชเราบวชเหมือนกัน มันตามเพื่อน นั่นคือเด็กๆมัน จนว่าเราพอเราชินแล้ว ไม่เปลี่ยนเลย อ่านะอันนี้มันว่าให้เรานั้นเป็นเพื่อนกับคนที่เชนเรา กับหนทางที่ทำให้เรา ถึงไปยังความพอพระทัยของอัลลอฮ์ นะ Kemudian berkata musannif หลังจากนั้นมุซันนิฟกล่าวว่า telah sebenarnya maksud paket ila Allah Ta'ala สมบูรณ์เลยแหละเป้าหมายของของฉันนี่ อ่านะ อ่าเป้าหมายของ paket เป้าหมายของฉันนี่ ila Allah Ta'ala คือผู้ที่ว่า paket paket ไม่ถึงผู้ที่ว่าฮัจญ์ kepada Allah Ta'ala ผู้ที่ฮัจญ์ต่อ Allah Ta'ala นี่ใครล่ะ ดาอูดบินอับดุลลอฮ์ ดาอูดลูกของอับดุลลอฮ์ อ่านะ บินสนีอับดุลลอฮ์ลูกของสนี นะปัตตานีคนปัตตานี อยู่บ้านไหนล่ะกำปงปาลีบาราฮม บ้านปาลี marhum yang hampir kampung Krisik ที่อยู่ไกลกับบ้านกริซิ Daripada menterjemahkan daripada bahasa Arab ได้สมบูรณ์อย่างนี้จากการแปลภาษาจากภาษาอาหรับคือ pada bahasa Melayu มาเป็นภาษา Melayu Nah, akan isyarat yang bernama Isal Sullamal Mubtadi. Nah, คือได้ ได้สมบูรณ์ นะนะ ในการแปลภาษาจากภาษาอาหรับ มาเป็นภาษามลายู กับหนังสือ ที่ชื่อว่าสุลลัมัลมุตตดี ฟีบายานิตอรีกอติลมุฮตดี นะ สุลลัมัลมุตตดีแต่ว่าในสุลลัมัลมุตตดีนี่คือบันไดของผู้เริ่ม บันไดของผู้เริ่ม ฟีบายานิตอรีกอติลมุฮตดี ในการอธิบายถึงแนวทางของคนที่ ถูกชี้แนะ Yang diterjemahkan daripada beberapa kitab yang mu'tabarah ซึ่งได้ แปลภาษาจากหลายๆกิตับที่เขาอธิบาย หลายๆกิตับที่เอาเขามาคิดที่เขาเขาหนักอยู่นะ ฮามิดันวะมุซัลลิมัน นะคือในสภาพของฉันนี่คือปูจีต่อ Allah วะมุซัลลิมันและก็ โมบ กับ Allah อ่า ala khat ala khatamin nabiyyin คือขอปูจีและมุซัลลิมันขอความสลามัต ala khatamin nabiyyin คนคนสุดท้ายจากบรรดานบี วะซัยยิดินมุรซาลีนและนาย ของบรรดารอซูล Padahal ku memujikan Allah ในสภาพที่ฉันนั้นยกย่องต่อ Allah dan salamku atas kesudahan segala anbiya และฉัน ขอความสลามัตความปลอดภัย จงได้รับแก่ Kesudahan segala anbiya คนสุดท้ายของบรรดานบี ในถึงนบีของเรา Dan penghulu segala rasul และ เป็นนายของบรรดารอซูล Muhammad sallallahu alaihi wasallam คือ Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarafin wa majdin wa azamin คือด้วย ความเหลียว ความ มัจดินปูจี นะยกย่อง และความยิ่งใหญ่ อาซมิน อาซมิน pada hari Isnin คือได้เสร็จจากการ terjemahan ในวันจันทร์ tiga belas วันจันทร์ที่สิบสาม hari bulan Rajab Al-Asam เดือน Rajab Al-Asam Mana mana Al-Asam itu ความหมายเขาว่า Al-Asam นั่นยังตัวลี นะ เดือนรจับที่นวก โดยที่เขาเรียกเดือน เดือนนวก Kerana pada masa dulu เพราะว่าในสมัยก่อน tiada dengarkan pada Arab จะไม่ได้ยินในชาวอาหรับ menyeru-menyeru setengahnya akan setengahnya จะเรียกครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง ที่เรียกกูเรียกมึงไม่ได้ยินในเดือนนั้น เดือนรจับไหม Kerana perang itu pada itu bulan จะเรียกมึงเรียกครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งนั้นไม่ได้ยินเสียงเรียก เพราะว่าจะทำการรบในเดือนนั้นไม่มีไม่มีการเรียก เรียกให้มาทำการรบ Kerana kerana dihormatkan dia เพราะว่าได้เขาให้ได้ให้เกียรติเดือนนั้น ห้ามรบในนั้นเดือนรจับ อืม Pada hijrah Nabi alaihi afdhalus salati wa azkat taslim. Ah, seribu dua ratus lima puluh dua. Ah, ใน Hijriah ah, Hoso Hijrah ศักราชของนบีอะลัยฮิอัฟฎอลุศศอลาติวะอัซกัตตัสลิม นะบนนบีนั้น จึงได้รับอัฟฎอลศอละห์ นะอัฟฎอลศอลาวาต วะอัซกัตตัสลิมและความเกรียง นะของความปลอดภัย seribu dua ratus พันสองร้อย lima puluh dua ห้าสิบสองพันสองร้อยห้าสิบสอง นี่แต่ได้พันเสียแต่ได้เลยนี่ ฮะ พันเสียแต่ได้
สี่สิบห้า
อะไรวะ
สี่สิบห้า
เสียห้าหรือวะ พันสอง
สี่สี่ร้อย
พันเออพันสี่ร้อย แต่ได้สี่สิบ
ห้า
สี่สิบห้านะ พันสองร้อยนี่พันสี่ร้อยสองร้อยกว่าปีเลย อ่าหนังสือนี่ นั่นเลยอายุอายุเช่นเรา สองร้อยกว่าปีเลยนะ รู้สึกว่าเช่นเราเป็นคนแรกในการที่ทำอะไรอยู่ คนรุ่นแก่กัน เรียนศาสนาก็เรียนอาหรับนะเรียนภาษาอาหรับนะ อ่า kita ว่าเช่นเราในเรื่องเรื่องไป อ่าทุกประเทศมลายู ประเทศมลายู ประเทศ ที่เรียกมลายูนั้น จะเอาหนังสือเชคดาวุดมา กัมพูชาก็มาจากหนังสือ ซันลีฟาริดอนี่นึง เนี่ย หนังสือสุลัมอะไรนี่ อ่าในการประเทศเรียกว่าที่เรียกมลายู ดังในเชคดาวุด อ่านะ คนรุ่นก่อนก็เลยละสองร้อยกว่าปีนี่ อ่านะ Dan telah selesai saya daripada menghuraikan segala hafalan kitab ini. Wallahu a'lam.